นายอุดมศักดิ์สันวิลาศเกษตรกรตำบลทุ่งคลองอำเภอขมุงจังหวัดกาฬสินธุ์กำลังเก็บผลผลิตทางการเกษตรในสวนเกษตรผสมผสานเพื่อนำมาประกอบอาหารรับประทานในครอบครัวโดยนายอุดมศักดิ์ได้กล่าวว่าตนทำเกษตรผสมผสานขุดบ่อเลี้ยงปลาและปลูกพืชหลากหลายทั้งไม้ผลไม้ป่าพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ซึ่งก่อนหน้านี้พื้นที่ดังกล่าวของตนเป็นพื้นที่ที่จากพื้นที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มีต้นกระถินขึ้นรกเป็นจำนวนมากและที่ดินแห่งนี้อยู่ติดกับคลองน้ำที่มีน้ำตลอดทั้งปีตนจึงได้ทำการปรับพื้นที่มาทำเกษตรผสมผสานปลูกพืชหลากหลายชนิดอาทิผักหวานพืชผักสวนครัวเช่นพริกตะไคร้มะเขือมะนาวมะละกอและปลูกผลไม้เช่นทุเรียนมังคุดเงาะลำไยส้มเขียวหวานมะม่วงขนุนน้อยนาฝรั่งเป็นต้นโดยเน้นทำเกษตรปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีเนื่องจากปลูกไว้รับประทานในครอบครัวเป็นหลักส่วนที่เหลือก็แบ่งขายนอกจากนี้ยังทำการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อเก็บไข่มารับประทานในครอบครัวและนำมูลของไก่มาเป็นปุ๋ยใช้ในการเกษตรอีกด้วยส่วนความรู้ในการทำเกษตรผสมผสานนี้ตนและพ่อแม่ได้ไปศึกษาดูจากแปลงเกษตรของเพื่อนบ้านและที่ต่างๆรวมทั้งศึกษาผ่านทางอินเทอร์เน็ตจึงได้นำมาปรับใช้ในการทำการเกษตรผสมผสานในพื้นที่ของตนเองที่มีอยู่ไม่มากเพียงสองงานเท่านั้นโดยทำสวนเกษตรผสมผสานมาประมาณสามปีแล้วขณะนี้เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมพืชผักสวนครัวและผลไม้ที่ปลูกล้วนเจริญเติบโตหลายอย่างได้ให้ผลผลิตนำมารับประทานและก็นำไปจำหน่ายได้แล้วไม่ว่าจะเป็นผักหวานฝรั่งเงาะรวมถึงพืชผักสวนครัวต่างๆก็ล้วนให้ผลผลิตนำมารับประทานในครอบครัวและนำไปจำหน่ายบางส่วนแล้วโดยเฉพาะฝรั่งและก็ผักหวานนั้นสามารถที่จะเก็บไปจำหน่ายสร้างรายได้เสริมที่ดีให้กับครอบครัวได้อย่างต่อเนื่องมาสองปีแล้วส่วนผลไม้ชนิดอื่นๆก็ล้วนเจริญเติบโตได้ดีและกำลังทยอยให้ผลผลิตเช่นลำไยส้มเขียวหวานส่วนทุเรียนคาดว่าปีหน้าก็น่าจะติดดอกออกผลให้ได้ชมเชยซึ่งหลังจากที่ได้ปรับพื้นที่ทำการเกษตรผสมผสานมาประมาณสามปีตนมั่นใจว่าสามารถที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนได้อย่างแน่นอนด้วยการอยู่อย่างพอเพียงกินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กินดูแลสุขภาพควบคู่กับการดูแลธรรมชาติด้วยการทำเกษตรปลอดสารเคมีครับ
ได้น่าอยู่ได้สองงานครับผมว่า
อ๋อประมาณสองงาน
ครับ
พื้นที่เกษตรผสมผสานเท่าประมาณสองงานในสวนเกษตร
แม่นครับ
นะครับเนาะแล้วเอ่อคือจังไดครับจังไดมาเฮ็ดพื้นที่เกษตรผสมผสานเฮ็ดเกษตรผสมผสานแต่ก่อนพื้นที่นี่เฮ็ดอีหยังครับ
แต่ก่อนพื้นที่นี่มันเป็นป่าครับ เป็นป่าผักเกษตร
อ๋อ
ป่าผักเกษตรครับ
ป่าภาคเกษตรครับ
แม่นครับบัดทีนี้ก็เริ่มแรกครับพ่อเพิ่นก็พาเฮ็ดนาครับบัดทีนี้เป็นป่าผักเกษตรบัดทีนี้ บัดไปซื้อเบี้ยผักหวานเพิ่นมาครับสิบห้าต้น
อ๋อ ครับ
มาปลูกอยู่ในบ้านครับ
ครับ
ปลูกอยู่ในบ้านปุ๊บเอ้าปลูกปุ๊บมันหลดใหญ่ขึ้นปุ๊บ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 ใหญ่ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ครับ
ก็เลยเห็นช่องทางครับ
ครับ
ก็เลยมาหม่างปลานี่ครับ
ครับ
หม่างปลาปุ๊บแล้วก็สั่งผักหวานเพิ่นมาลงครับ
อ๋อครับ
ครับสั่งผักหวานมาลงก็ปลูกไปปลูกทุกอย่างครับ
ครับ
เพราะว่าบักไฟบักแง้วบักเงาะบักม่วงครับปลูกใส่
อืม
ในพื้นที่จำกัดครับ
ในพื้นที่จำกัดเห็นมีมีมีขุดขุดขุดไอ้ไอ้หนองน้ำเล็กน้อย
แม่นครับว่าเลี้ยงปลาครับ
อ๋อคุณน้องไปเลี้ยงปลาน้ำ
ครับผม
นะครับแล้วก็ของเขาได้เปรียบหม่องใกล้คลองน้ำมันบ่นี่ไง
แม่นครับได้เปรียบหม่องคือน้ำมันมีตลอดครับ
โอ้น้ำมีตลอดก็เลยเฮ็ดเฮ็ดเกษตรผสมผสานหลายอย่าง
แม่นครับ
นะครับเห็นว่ามีหอดทุเรียน
มีครับทุเรียนก็มีครับ
ทุเรียนก็มีเงาะก็มี
แม่นครับมังคุดก็มีครับ
อ๋อ ครับครับครับเป็นยังไงนะครับเฮ็ดไอ้ปลูกไม้ผลแล้วก็ปลูกไอ้ผักหวานปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกลำไยปลูกไปทั่วไปที่หลายอย่างนี่มันเป็นยังไงครับมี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 ปัญหาอุปสรรคหยังบ่ครับ
หนึ่งพวกไม้พวกลำหยอกลำไยนี่พวกอันนี้ก็คือหนึ่งปัญหาคือแมงเจาะครับ
อืม
แมงกินแต่ว่าผักหวานนี่ดูแลง่ายครับ
อืม
แมงบ่เจาะแมงบ่ก่อครับ
ครับ ครับครับเขาเขาใส่อินไอไอไอเคมีบ่ใส่ปุ๋ยหยังบ่หรือว่าหรือว่าใส่อินทรีย์เขาเฮ็ดเอง
ใส่อินทรีย์เราเฮ็ดเองครับเปลือกไข่ผสมนมเปรี้ยวครับ
อ๋อ อ๋อครับ
หมักแล้วก็ฉีดครับ
อืม
หมักแล้วก็ฉีดครับ
ก็หมายถึงว่าเร่งการเจริญเติบโต
แม่นครับ
อ่าแล้วเราดินแล้วครับเขามีการปรับอีหยังบ่เพราะว่า
ดินนี่มันเป็นดินธรรมชาติอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
มันดินดำนะครับ
ครับ
ดินท้ามดินดำครับ
อือฮึอืมนั่นก็แสดงว่าเอามีการปรับพื้นที่เล็กน้อยเพื่อให้เหมาะสมกับการเฮ็ดเกษตรของเฮา
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับเอาความรู้มาได้ไสครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่
อันนี้คือพ่อครับพ่อเพิ่นไปศึกษามาแต่ไอ้อยู่ใกล้ๆแหละครับบ้านใกล้ๆเขาเจ้าก็ปลูกคือกันครับเขาปลูกก่อนครับ
อืมเขา
เพิ่นไปศึกษามาแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่กันฟังนะครับกับ
ว่าเพิ่นเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่ก็ขึ้นหมดว่าติ
แม่นครับ แม่นครับแล้วก็เริ่มสนใจเอามาลงครับ
ครับครับ
แล้วทีนี้เพิ่นก็ไปเรียนรู้มาหลายอย่างครับ
ครับ
การปลูกการหยังก็มาปรับใช้ในสวนเจ้าของครับ
อืม
ผู้ลงคนก็แล้วแต่เทคนิคเนาะครับ
ครับ
การปลูกแต่ละคนครับ
ครับแล้วแต่พืชแต่ละชนิดนำเนาะ
แม่นครับ
ครับครับเฮ็ดมาจักปีแล้วครับเกษตรผสมผสานปลูกพืชปลูกไม้ผลปลูกผักสวนครัวหน่อยครับ
ปีนี้เข้าปีที่สามครับ
ปีที่สามอู้ปีที่สามนี่เห็นหลายอย่างได้เริ่มได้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 กินได้ไอ้มาใส่ในครอบครัวอะไรยังครับมีมีหยังนะที่ที่ได้มากินแล้ว
ครับ ก็ปีนี้ก็มีเงาะติดครับ
อ๋อมีงอติด
เงาะมีเงาะติดครับ
ครับ
แล้วก็ผักหวานก็เก็บได้สองปีแล้วครับ
อ๋อประมาณสองปีแล้ว
ครับกับปีนี้ครับ
เห็นว่ามีเลี้ยงไก่น้ำ
ครับมีไก่ไข่พร้อมครับ
อ๋อเลี้ยงไก่ไข่น้ำก็พอได้กินไข่
แม่นครับ
เอ่อก็บ่ได้ถึงขนาดขายแต่ก็ได้กินไข่
ครับ
อ๋อ ครับครับหลายอย่าง
ก็ หลายอย่างครับ
ครับทุเรียนสิได้กินยามใดครับเบิ่งแล้วผมเขียนมันใหญ่อยู่
น่าจะปีหน้าครับปีหน้าน่าจะออกผลครับ
<laughs> ผมพอสามปีเนาะอ๋อปีปีที่สี่เนี่ยน่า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 จะน่าจะมีมีดอกมีมีมีหน่วยติดให้เห็นมาที่
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
กากาไปบางสั่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับครับครับแล้วแล้วไอ้ความรู้ในการเฮ็ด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 เรื่องของน้ำหมักแน่เฮ็ดอีหยังแน่ที่ที่ใส่เองนี่เฮาเฮาเฮาได้มาเฮ็ดเองบ่แล้วเราเอาความรู้มาแต่ไสครับ
เฮ็ดเองครับหนึ่ง YouTube ครับ
อ๋อ YouTube อืม
YouTube เรียนรู้จาก
ครับ
YouTube แน่
ซื้อออนไลน์เนาะ
แม่นครับก็มาผลิตใส่ของเจ้าของครับ
ครับครับนอก
ก็ได้ผลครับตาม
ครับนอกนอกจากไอ้ไอ้อิหยังของฮอร์โมนไข่แล้วมีหยังอีกบ่ครับน้ำหมักที่เอามาใส่
ก็ส่วนมากก็เปลือกหอยครับเปลือกหอยที่มันตายมันหยังก็เอาไปหมักแล้วก็เอาไปเทลงในเหงาในหยังครับ
อ๋อครับครับครับก็คือเฮ็ดน้ำหมักจากเปลือกหอยน้ำ
<coughs> แม่นครับ
อืมหลายอย่างแล้วแล้วแล้วดินนี่นิดได้อิหยังบำรุงเพิ่นบ่ครับ
ดินนี่ก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพธรรมดาครับ
อ๋อครับขี้งัวขี้หยังนี่บ่ครับ
แม่นครับ ขี้ไก่ครับดีที่สุดครับ
อ๋อ อ๋อขี้ไก่ อ๋อใส่ขี้ไก่เขาใส่ขี้ไก่เห็นบ่
สัตว์ปีก แม่นครับ
อ๋อ
ถ้าได้ขี้นกกระทานี่แฮ่งสุดยอดครับ
<laughs> โอ้ครับครับเป็นยังไงครับรู้สึกไงครับเฮ็ดเฮ็ดมาสามปีเรื่องของเกษตรผสมผสานหลังจากปรับพื้นที่จากไอ้ป่าไอ้ต้นกฐินเนี่ยครับมาเป็นเกษตรผสมผสานปลูกไม้ผลปลูกอย่างหลายๆอย่างเนี่ยครับ
ครับก็สำหรับผมก็สำเร็จครับผมว่า
อืมถือว่าสำเร็จเนาะ
สำหรับผมนี่ในตัวผมกับ พ่อกับแม่นี่คือว่าสำเร็จครับ
ครับครับ
สำเร็จ
อืม
สำเร็จตามที่ ไปดูงานไปเบิ่งมาจากสวนผู้อื่นนะครับ
ครับ
มาปรับใส่ของเจ้าของก็ถือว่าสำเร็จครับ ได้ผลผลิตได้ขาย
อืม ได้ขายได้กิน
แม่นครับ
ครับครับตอนนี้ที่กินหยังก็บ่ต้องบ่ต้องหาซื้อ
บ่ต้องไปซื้อเขาครับ
มีมีมีอยู่สวนเจ้าของหมดแค่สองงานนี่แหละวะติ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้
ผักหวานซุมื้อนี่ก็
ครับ
เขาลูกค้าสั่งก็จนบ่มีให้เขาแล้วครับ
<laughs> ครับครับเบิ่งแล้วรูปแบบจังซี่น่าสินำสู่ความยั่งยืนได้บ่ครับเฮ็ดเฮ็ดเกษตรผสมผสานถึงสิพื้นที่บ่หลายก็ตามนี่ครับ
ก็พื้นที่บ่หลายแต่หากก็ได้ครับเพราะว่าหนึ่งเราบ่ได้เราบ่ต้องไปปลูกปลูกพื้นที่ในหลายๆหรอกครับปลูกปลูกในพื้นที่ที่แบบจำกัดมันก็ ก็ช่วยช่วยเราได้หลายอย่างครับ
อย่างน้อยก็เบิ่งทั่วถึง
แม่นครับ
อ๋อครับที่ไหนเนี่ยบ่ได้บ่บ่เปลืองการน่าอยู่น่ากิน
แม่นครับ
เออ
ก็รายได้ก็ได้ได้นำผักหวานพร้อมแล้วครับ
ครับ
จนบ่มีสิให้เขาแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ ครับหลายอย่างเนาะ
หลายอย่างครับ
ครับครับเพราะว่าแต่ละอย่างเดี๋ยวก็เริ่มให้ผลผลิต
แม่นครับ
วันนี้ก็สิได้ขายนะครับบักนาวก็มีบักพริกก็มี
ครับ ครับ
นะครับโอ้หลายอย่างเอ้า อ่าอยากฝากถึงพี่น้องนะครับครับผู้คนเพิ่นอยากเอ๊ะว่าเจ้าของมีพื้นที่น้อยเฮ็ดก็สิบ่พอสิได้ดอกนี่นะเฮากับสังเฮาก็เฮ็ดแค่สองงานเฮาก็ยังเฮ็ดได้นะครับแล้วก็สามารถที่สิมีอยู่มีกินแต่ละมื้อแล้วก็ยังเหลือแบ่งขายนำนี่ครับเฮ็ดมาสามปีนะครับ
ครับเออฝากนะครับอย่าคิดว่าเจ้าของมีที่หน่อยครับ
ครับ
มีที่จำกัดก็ปลูกได้คือกันครับ
ครับครับเอาถ้าพี่น้องสนใจอยากที่ศึกษาเรียนรู้เนี่ยแค่สองงานคือสิเฮ็ดได้หลายอย่างปานนี้นะครับครับเพิ่นเพิ่นสิโทรศัพท์สอบถามได้ไหนครับครับ
ถ้า สอบถามผมก็ได้ครับเบอร์โทรที่ศูนย์เก้าแปดครับ
ครับ ครับ
หกสี่หนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม